สวัสดีครับทุกคน พบกันในช่องคำล่าฟาร์มนะครับ วันนี้คลิปแรกเราจะมาเก็บ ปุ๋ยมูลไส้เดือนกัน ไว้ใช้ใน สวนในแปลงผักของเรานะครับ ซึ่งมีจำนวนไม่เยอะ มีจำนวน สิบ กะละมัง นี่ครับ ก็ก่อนจะเก็บคือเราต้องงด ให้ความให้น้ำ เพื่อให้ หน้า ของมูลไส้เดือนนี่ แห้งพอสมควรนะครับ เพื่อจะได้เก็บง่ายขึ้น ก็งดน้ำประมาณ สองถึงสาม วัน เราก็จะมาเก็บแบบนี้นะครับ วิธีที่จะเราจะทำให้ดูในวันนี้นะครับ มีสองวิธี วิธีแรกนะครับ ก็คือการ ร่อน เอาเฉพาะ เฉพาะมูลไส้เดือนเท่านั้นนะครับ คือวิธีนี้เขาก็ จะใช้ตะข่าย หรือใช้ผ้าที่มีรู ตาถี่ๆหน่อย รูเล็กๆหน่อยนะครับ อย่างในในนี้ผมก็ใช้ตัวตะกร้าเล็กๆ ซึ่งมี รูถี่ๆ แล้วก็ร่อนๆแบบนี้ครับ ก็ตักขึ้นมาแล้วก็ร่อน ก็จะสามารถแยก เป็น มูลวัวที่เป็นก้อนๆที่ซึ่งยังไม่ย่อยนะครับ น้องไส้เดือนยังไม่กิน แล้วก็ จะสามารถแยกได้ ก็ค่อนข้างใช้ได้ครับ ค่อนข้างละเอียด ก็ก็ขึ้นอยู่กับตัว ตะข่ายของเรา ตะกร้าของเราว่าตาถี่ขนาดไหนนะครับ ก็ที่เขา ที่เขาขายกันเขาก็จะ ที่เขาทำขายเขาก็จะมีเครื่อง เครื่องมือในการล่อนนะครับ เพื่อมันจะได้ทำงานง่ายขึ้น เพราะเขาว่าเขามีกำลังผลิตเยอะ อย่างเรา ก็ใช้วิธีนี้เอา แต่ผมมองว่าวิธีแรกนี่มัน มันช้าเพิ่งซึ่งเรามีเครื่องร่อน เป็นตะกร้าเล็ก ก็มาดูวิธีที่สอง ที่เราจะเก็บกันนะครับ ก็คือใช้การเก็บแบบนี้เลย ก็คือการใช้การ เก็บเฉพาะส่วนส่วนบนส่วนหน้าของ อ่ามูลไส้เดือน ซึ่งก็จะมี อ่าก้อน ก้อนของ มูลวัวที่ยังไม่ถูกย่อย ซึ่งยังซึ่งยังไม่ถูกน้องไส้เดือนกินนะครับ ก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ เราก็จะเก็บมาทั้งหมดเลย เนี่ยครับ ก็จะปาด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 เก็บมาทั้งหมด ซึ่งจริงๆตัว มูลวัวที่เป็นก้อนๆเนี้ย เราก็สามารถนำมา ทำเบรดดิ้งใหม่ได้ ก็คือ โดยการพรมน้ำให้ความชื้น แล้วก็นำมาให้นำมากลับมาให้น้องไส้เดือนได้ ได้กินได้อยู่ได้อีกนะครับ ได้ได้อีกรอบหนึ่ง แต่แต่ในกรณีที่เรา เก็บในวันนี้ก็คือจะเก็บมาทั้งหมดเลย ทั้งมูลไส้เดือนแล้วก็ มูลวัวที่เป็นก้อนๆที่ยังไม่ย่อย เราก็สามารถนำมาใช้ใส่ ผัก ใส่ต้นไม้ได้ ได้โดยตรงเลย เราคือเราไม่เน้นให้ จะต้อง มีมูลเฉพาะมูลไส้เดือนอย่างเดียว เราก็ เก็บมาทั้งหมดเลย อ่านี่ครับวิธีนี้ผมว่ามันสะดวกดีสำหรับคน สำหรับคนที่ เลี้ยงน้อยๆอย่างผมเนี่ยครับ ก็สิบกะละมัง ก็สามารถปาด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 เก็บอย่างนี้ได้ ก็จะเก็บได้ทุกๆอ่า ห้าวัน ห้าวันก็เริ่ม อ่ามาเก็บได้แล้ว ทุกๆห้าวันเราขยันขยันเก็บเอา แล้วก็เก็บไปแล้วเราก็จะมาเติมเบดดิ้ง ให้น้อง ในปริมาณที่ปริมาณ เดิมที่เราเคยเติมไว้ ก็เกือบเกือบเต็ม กะละมังนะครับเนี่ยครับเราก็ไล่เก็บไปอย่างนี้ ในมูลไส้เดือน แบบนี้นะครับมันจะมีความ เย็น เป็นปุ๋ยเย็น ชั้นดีเลยเป็น ปุ๋ยคอกชั้นดีเลย ซึ่งต่างจาก มูล ปุ๋ย มูลสัตว์ ชนิดอื่นๆอย่างเช่นมูลวัวมูลควายมูลเป็ดมูลไก่แบบนี้ก็ ไม่สามารถที่จะมาใส่ต้นไม้โดยตรงได้ปริมาณเยอะๆใส่ต้นไม้โดยตรงแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะทำให้ต้นไม้เหลืองซึ่งมันจะมีความร้อน ซึ่งจะนำมาใช้ได้ก็ต้อง อ่าใช้วิธีการ กระบวนการหมักเพื่อลดความร้อน ก่อนถึงนำมาใช้ ใส่ต้นไม้ได้นะครับแต่สำหรับมูลไส้เดือนเนี่ย เราสามารถใส่ต้นไม้ ได้โดยตรงได้เลยครับไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องผ่านกระบวนการหมัก มันจะเป็นปุ๋ยเย็นชั้นดีเลยใส่ใส่เท่าไหร่ก็ได้ ใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ ก็จะเปลืองอย่างเดียวเท่านั้นเองแต่ใส่เยอะๆก็ต้นไม้ก็จะงามดีแล้วก็สามารถนำมาเพาะ เพาะเมล็ดได้ด้วย อ่าเพาะเมล็ดนี่ก็ ใช้ได้เลยใช้ได้ได้ดีเลยเพราะว่า อ่า เคยทดลองแล้วครับมัน เมล็ดพืชนี่ค่อนข้างงอกดีแล้วก็เขียว เขียวงามดีไม่เหลือง คือจะสามารถ ต้นพืชอาจจะดึงเอาสารอาหาร นำไปใช้ได้โดยตรงได้อย่างรวดเร็วด้วยไม่มีสะดุด ทีนี้เราก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างเก็บเราก็จะเจอ ไข่ของน้องไส้เดือนซึ่งจะมีขนาดเล็กๆเรียกว่าโคคูนนะครับภาษาอังกฤษ ก็เราก็พยายามไม่เก็บ ไม่เก็บขึ้นมานะครับ แต่ก็บางทีก็เผลอเก็บมาบ้างเหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้แล้วก็พอเก็บแล้วก็วางเรียงเรียงเรียงกันไว้อย่างนี้ กระบะนี้นะครับดูสังเกตดูนะครับจะมีเชื้อ อ่าเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราดีขาวๆแบบนี้ครับ บริเวณหน้าซึ่งเชื้อรานี้ก็จะเกิดจาก กระบวนการ หมักธรรมชาติระหว่างมูลวัวกับมูลไส้เดือน ก็เป็นเชื้อราดีแล้วก็สามารถเก็บนำมาใช้ได้นะครับแบบนี้ ถือว่าดีเลย ต้นไม้ ใน มูลไส้เดือนเนี่ยครับ จะมี เมื่อไส้เดือนเนี่ยกิน มูลวัวแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นมูลไส้เดือนเนี่ยมันจะมีพวก เชื้อรา ตัวดี ในลำไส้ของไส้เดือนเองครับก็ตัวนี้ก็เป็นเชื้อราที่ดีสามารถ เป็นประโยชน์ต่อพืชในการย่อยสลาย ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้พืชได้นำไปใช้ได้โดยตรงนะครับ ก็ดีเนี่ยเราก็เก็บเก็บเก็บแบบนี้ ทีนี้เราพอเราเก็บครบแล้วเราก็จะมาเติมเบรดดิ้ง เบรดดิ้งก็คืออาหารและที่อยู่ของน้องไส้เดือนนั่นเองเนี่ยครับวิธีทำเบรดดิ้งก็ง่ายๆเลยก็คือ ที่วิธีของผมที่ทำอยู่นะครับก็คือนำมูลวัวแห้ง จะใช้ วัวนมหรือมูลวัว เลี้ยง ไร่ทุ่งทั่วไปก็ได้นะครับมูลควายก็ได้ ก็เนี่ยครับมานำมูลวัวมาใส่ภาชนะไว้รองด้วยผ้า เขียวแบบนี้ผ้าสีฟ้าแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำทุกวันเพื่อลดความร้อนก็ประมาณ สิบวันขึ้นไปก็นำมาใช้ได้แล้วมัน วิธีการสังเกตว่าจะนำมาใช้ได้หรือยังก็นำมือนะครับ ซุกเข้าไปใน เบรดดิ้ง ที่เรารดน้ำทุกวันนะครับถ้ามีความร้อนอยู่แสดงว่ายังนำมาใช้ไม่ได้ ก็รดน้ำไปเรื่อยๆก็ประมาณสิบวันนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้เนี่ยเราก็เติมเติมเติมเบรดดิ้งเข้าไป สังเกตนะครับว่าผมจะไม่ร่อน มูลวัว ร่อนมูลเอามูลไส้เดือนทั้งหมดจากกะละมัง ก็คือจะปล่อยไว้เก็บเฉพาะส่วนบนแค่นั้นเองแล้วก็เติมเบดเบดดิ้งกลับไป แบบนี้ได้เลย เพราะว่าเราก็นำมาใช้เองเราก็ปาดหน้าเก็บเอามันสะดวกกว่าแล้วก็เราก็ไม่มีเครื่องที่จะมาร่อนด้วย แบบนี้ก็ง่ายดีเราก็เพียงแค่เก็บด้านบนแล้วก็เติมเบดดิ้งเข้าไปต่อมาเราก็จะมาฉีดพรมน้ำสักหน่อยนะครับเพื่อให้มีความชื้นเพิ่มอีก เพราะว่าช่วงแรก ที่เราใส่เบรดดิ้งเนี่ย ก็เพิ่มความชื้นให้หน่อย น้องไส้เดือนจะได้ ออกมากินอาหารได้ปกตินะครับ เรื่องความร้อนเนี่ยสำคัญครับ ต้องพรมน้ำขยันพรมน้ำสักสอง สอง สองถึงสามวันก็พรมน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่ชุ่มชุ่มชื้น แต่ไม่แฉะนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาหลังพรมน้ำแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับ นี่ครับมูลวัวที่เราได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เรามาเก็บมูลวัวเอ่อมูลไส้เดือนกัน เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ผักใส่ต้นไม้ สวัสดีครับ